สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบผมอีกแล้วนะครับนายเบรกนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการสุ่มกาชาเจ้าตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้าเกมมานะครับก็คือมันเข้าเกมมาได้ประมาณวัน2วันแล้วนะครับนะช่วงท่านผู้ชมที่จะได้ดูคลิปนี้เนี่ยก็จะได้ดูย้อนหลังประมาณหลายๆวันหน่อยนะครับนะมันอาจจะช้าไปไม่ได้แบบไวๆแบบเข้ามา1วันปุ๊บเปิดปั๊บอะไรอย่างนี้นะครับนะไม่ได้ลงคลิปนะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงสัปดาห์สอบนะครับผมก็เลยหาเวลาว่างในการมาอัดคลิปได้แต่ไม่มีเวลาตัดนะครับ <laughs> ก็อาจจะเอาไปตัดช่วงเสาร์อาทิตย์นี้แล้วก็จะลงในเสาร์อาทิตย์นี้นั่นแหละนะครับนะซึ่งตัวละครที่เข้ามาใหม่ก็จะเป็นเจ้าตัวละครแชงคูสนะครับนะเป็นร่างวิ่งสีขาวนะครับซึ่งเวลาเจ้าตัวละครแชงเข้ามาในเกมทีไรเนี่ยมันจะเป็น meta พลิกโลกหรือว่าเป็น meta แบบยาวนานมากๆนะครับนะสำหรับเจ้าตัวละครแชงคือเอาง่ายๆแม่งเป็นลูกรักบันไดนะครับนะก็สำหรับเจ้าแชงเนี่ยผมจะเปิดอยู่ที่ 2,900 เพชรนะครับนะเอาให้แบบหมดหนี้เลยนะครับหมด 2,900 เพชรเลยนะครับนะแล้วก็การันตีเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 42 รอบนะครับนะเพราะว่าอันนี้นี่คือมันก็เขียนอยู่ว่า 42 รอบมันน่าจะเป็นการันตีที่เราจะได้จากการเปิดตู้แชงนี้หรือไม่ก็ประมาณแบบสักเกือบ 30 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะผมก็ไม่ได้อ่านรายละเอียดมาเยอะนะครับเพราะว่าเวลาสุ่มมันจะได้ตั๋วด้วยใช่ไหมเพราะว่าสุ่มรอบหนึ่งมันก็จะได้ตั๋วเอาไปแบบเปิดเป็นตู้อีกตู้หนึ่งที่เขาใช้ตั๋วในการเปิดนะครับนะโซเปิดตั๋วเปิด4รอบเนี่ยก็จะได้เป็นแชงการันตีมา1ตัวนะครับนะก็วันนี้นะครับผมก็จะมาลองเปิดดูว่าไอ้ 2,900 เพชรเนี่ยเราจะได้สักกี่ตัวมา เราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเรากดเปิดเลยดีกว่านะครับนะก่อนแรกก็40เพชรนะครับตามด้วย50เพชร3รอบนะครับรอบแรกจินเบโซโลอัพกล่องขาวเราขออนุญาตแบบกด <laughs> ของกดข้ามนะครับเพราะว่าถ้ามันแบบกล่องไม้ไม่มีกล่องอะไรเงี้ยคือเรามันไม่ได้ลุ้นอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปรอดูนะครับเราก็รอดูลุ้นแค่กล่องสีทองแล้วกันนะครับ กล่องทองอย่างเงี้ยค่อยรอลุ้น ธงสีธงสีดำไปเซาครับเซา <laughs> ไม่มีอะไรน่าลุ้นเราก็ไม่จำเป็นต้องลุ้นนะครับเนี่ยมันจะได้การ์ดมานะครับนะมันจะได้ตั๋วมาถ้าเราสะสมครบ20ตั๋วมันก็จะเปิดได้ทีหนึ่งอุ้ยแชงโอเคเอ้ย ผมนึกว่าจะเป็นแบบ แบบได้แชงแน่ๆแบบมา2ตัวอย่างนี้มากับเพื่อนกับฝูงอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ครับ ผมแบบกำลังจะพูดเลยว่าแบบคือถ้าได้แชงมาก็ท่านผู้ชมที่สุ่มหาแชงเนี่ยก็ใช้กันแบบยาวๆเลยนะครับนะผมรู้สึกว่าแชงยังไงเวลามันเข้ามาทีมันก็เล่นได้ยาวๆอยู่แล้วนะครับนะแบบเป็นปีอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค กล่องนี้เป็นกล่องไม้ครับไปข้ามครับ <laughs> กล่องไหนเป็นกล่องไม้ผมขออนุญาตข้ามเลยแล้วกันนะ แล้วก็เจ้า skill ของแชงเนี่ยผมไปลองดูมามันก็จะเอ้ยกล่องทองว่ะเฮ้ยทำจริงเอ้ยทองมันต้องอย่างนี้มาแต่มันไม่ได้วิ่งมากับเพื่อนอ่ะมันจะได้ไหมวะ ไอ้27 GR อ่ะมีลุ้นโอเค มันไม่ได้ครับ <laughs> มันได้อะไรเดี๋ยวมันได้แบบ ได้บลูกอ่ะโอ้โหบลูกล่างนี้ก็เอาไปทำซับนะครับ <laughs> มาบลูกโซโล โอเคไม่มีกล่องครับเราข้ามครับ ใจเริ่มเป้วขอแบบสัก 2,900 เพชรนี่คือผมถือว่าได้สัก3ตัว4ตัวนี่ก็เยอะแล้วนะแต่ถ้าได้สัก2ตัวนี่กำลังดีนะครับ 2-3 ตัวเนี่ยกำลังดีเลย สายหมัดไม่ได้ลุ้นครับ <laughs> โอ้โหมีฮอกล่างแบบล่างงำเงือกนะครับ มา ไปเรื่อยๆครับไปยาวๆครับนามิซันจิ ก็ไม่มีกล่องโอเคไปข้ามข้ามข้ามรุจิมาละ รุจินี่คือถ้าเป็นร่างวิ่งฟ้านี่ก็ผมว่ามันก็เล่นเอามันได้อยู่นะเล่นก็พอดีพอแบบเล่นได้เลยนะฮะแต่ถ้าไปเจอโรเจอร์คือผมรู้สึกว่าผมสงสารเจ้าตัวรุจิมากๆนะคือมันเข้ามาได้แบบได้ประมาณเกือบเดือนอะแล้วก็โดนโรเจอร์ buff มาแก้แบบเขาเรียกว่าไงอะโรเจอร์มันโดน buff มาแบบ ตบหัวแล้วลูบหลังอะโอ้โหมันได้อะไร3ตัว <laughs> มันได้อะไร3ตัวเยอะขนาดนั้นคือมัน buff โรเจอร์มาแบบตบหัวแล้วลูบหลังคือหมายความว่าเรารุจิเข้ามายังไม่ทันได้เก่งเลยคือพอเวลารุจิเข้ามามันเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมเวลาสีน้ำเงินส่วนใหญ่เข้ามาเนี่ยก็จะโดนเอาไปเปรียบเทียบกับแชงว่าเฮ้ยแต่เดี๋ยวพักแชงไว้ก่อนกล่องทองจินเบชอปเปอร์ทองทองลุยลุยมา วิ่งมาอึ๊บ32 GR มาเว้ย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 โอ้โหมากับเพื่อนกับฝูงนี่แหละนี่แหละภูทองนี่คือสิ่งที่เราไม่จำเป็นต้องลุ้นคือมันมาแน่ๆหนึ่งตัวนะครับอย่างน้อยหนึ่งตัวหน้าตู้มันมาแน่ๆท่านผู้ชมตอนนี้คือเราได้มาแล้วหนึ่งตัวนะครับเพราะว่า รางในการนี่ไงสุ่มมันจะเป็นเอสเน็กอย่างนี้มันก็จะเป็นสายวิ่งนั่นแหละนะครับ แข็งเราได้มาแล้วหนึ่งตัวนะครับก็ถือว่าผ่านไปไม่กี่เพชรเองมั้งกี่เพชรเองอะ ก็เดี๋ยวผมขอแคปแป๊บนึงนะเอาไปอวดลูกเรือนะครับ <laughs> เอาไปอวดลูกเรือแล้วก็ผมสุ่มไปเกือบ300เพชรนะครับได้แชงมาตัวหนึ่งเกือบ300อะไรล่ะเกือบ600นะครับเพราะว่าจาก2,900ใช่ไหมตอนนี้เหลือ2,300ก็เกือบประมาณเกือบ600นะครับซึ่งได้แชงมาก็อุ้ยผมถือว่าเร็วอยู่นะ600เพชรคือรหัสหลักผมเนี่ยสุ่มปกติไปสุ่ม600เพชรอะไรเงี้ยคือไม่ได้ตัว EX นะครับไม่ได้เลยก็มีนะครับไม่ได้แววคาคุเลยรอบที่แล้วนะครับสุ่มรุจิไปไม่มีแววคาคุเลยด้วยซ้ำนะครับนะโอเคไปกันต่อนะครับ สำหรับแชง skill ก็จะมี skill แรกที่ดูเอ้ยกล่องทองอีกแล้วเหรอถามจริงธงแดงมีลุ้นปะไม่มีไม่มีเอ้ย โอเคไม่มีไม่มีอะไรจริงด้วย <laughs> ไม่มีอะไรจริงๆนะครับก็แล้วก็ผมจะคลิปเนี้ยผมตั้งใจไว้ว่าผมจะซัดให้หมดเลยนะครับ2,900เพชร ว่าผมก็จะมารอดูแบบว่ามันจะได้สักกี่ตัวกันเชียวคือถ้าผมได้สัก2ตัว3ตัวนี่คือ ถือว่าแบบประสบความสำเร็จสักเอ้ยกล่องทองมันมาบ่อยจังอะเฮ้ย ทองทองเอ้ยมันมากับเพื่อนกับฝูงอย่างนี้อย่าบอกนะว่า ได้เลย27 GR มันไม่ได้แบบครบสูตรอะมันไม่ค่อยน่าลุ้นเท่าไหร่อะภูสีทองมันต้องอย่างนี้มาอึ๊บอึ๊บ อึ๊บเอ้ย แช่งอีกตัวมาแล้วว่ะเฮ้ยแม่งได้จริงๆโอ้แม่งได้จริงๆว่ะ27 GR โอ้ไม่จำเป็นต้อง32อันนี้คือถือว่าดวงอันนี้คือถือว่าแบบ มันไม่ได้ครบสูตรก็จริงแต่มันเป็นดวงนะครับแบบคือมันลงล็อกแล้วมันได้พอดีแล้วก็เราต้องแคปครับ <laughs> เวลาเราได้แต่ละทีเราต้องแคป ก็คือถึงแม้ว่ามันจะไม่อาจจะไม่ได้มากับเพื่อนกับฝูงเนี่ยแต่ถ้ามันครบสูตร32 GR ธงทองกล่องทองหรือว่า มีภูทองอะไรเงี้ยวิ่งมากับเพื่อนตอนลูฟี่มันวิ่งมาแล้วแรกวิ่งมากับเพื่อนเนี่ย มันค่อนข้างจะมีโอกาสได้เยอะนะครับนะแต่ถึงแม้ว่าอาจจะหลุดแบบเป็นธงแดงอะไรเงี้ยก็อาจจะ มีแบบโอกาสได้รับน้อยลงอะไรเงี้ยนะครับนะก็สามารถแบบดูแบบเขาเรียกว่าดูลางกาชานะครับนะ ไปโอ้โหกล่องไม้ แม่งก็ แบบเกลือล้วนๆเลยนะครับนะแต่มันก็ได้2ตัวตอนนี้คือผมรู้สึกว่าผมแบบ feel good ละแบบ success ละ เราได้2ตัวมานี่คือ เขาเรียกว่าไงกินอิ่มนอนหลับ <laughs> พูดอะไรของกูเนี่ย <laughs> มาเราก็ซัดให้หมดเลยนะครับท่านผู้ชมก็อาจจะ ดูไปไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะเบื่อหรือเปล่าแล้วแค่แบบการกดกาชาอะไรเงี้ยคือผมไม่รู้หรือเปล่าว่าท่านผู้ชมจะชอบกาชาอะไรกันแต่มาดูว่าผมแบบลุ้นได้ของดีอะไรขนาดนั้นหรือเปล่า แต่ถามว่าตอนนี้เราได้ของดียังได้แล้วนะครับ2อันนะครับ2ตัวถือว่าดีเลยนะครับนะแล้วก็สำหรับเจ้า skill แชงนะครับ skill แชงผมไปดูมา skill 1เนี่ยมันจะเป็นการปาดคามุสลินะครับค่อนข้างไกลเลยไม่ค่อนข้างไกลอะไกลมากนะครับนะแล้วก็ skill 2เนี่ยจะเป็นการแทงนะแทง banana พอใช้ skill เสร็จปุ๊บอารมณ์จะคล้ายๆลูฟี่นิกะนะครับใช้ skill เสร็จปุ๊บมันจะสามารถใช้ skill ต่อได้อีกทีหนึ่งนะครับนะแล้วก็แทง banana แล้วเราก็ warp เข้าไปแทงอีกที ซึ่งเจ้า trait ตัวละครของแชงเนี่ยผมยังไม่ได้อ่านมาแบบละเอียดนะครับ คือกล่องทองผมต้องลุ้นไหมทองแดงเฮ้ย มาดิ ทองแดง27 GR มันมีโอกาสได้จริงเหรอวะโรบินโซโลเนี่ยฮะ ฮึบเปิดมาเป็นภูสีทอง มาอย่างน้อยก็ให้มันได้ลุ้นหน่อยเว้ยลูฟี่อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห อึ๊บ อึ๊บอีกทีอีกทีโอ้โหสายโล่ สายวิ่งเฮ้ยทำไมมันมีเยอะอะไรขนาดนั้นนะ <laughs> มันมาเป็นแบบสายโล่สายวิ่งแต่ไม่ใช่แชงแค่ตัวอะไรก็ไม่รู้แฟรงกี้โรบินโอ้โหแต่ละตัวแม่งแต่ละตัวแต่ละองค์ทรงเครื่องสุดๆมาจินเบอุซบอึ๊บ กล่องไม้ เราก็พอกันแค่นี้เลยดีกว่านะถ้ามันเป็นกล่องไม้อ่ะ <laughs> โอ้โหผมน่าจะได้ตั๋วมา เยอะพอสมควรแล้วนะเพราะว่าตอนนี้เราสุ่มมา กี่รอบเนี่ย6รอบนะครับ โอ้โหจินเบชอปเปอร์กล่องทองเอ้ยใช่เปล่า ธงสีทอง ใช่หรือเปล่า ให้มันได้จริงๆให้มันจริง27 GR เนี่ยให้มันจริง ผมขอร้องละ ภูสีขาว มันไม่จริงไง <laughs> ภูสีขาวผมว่าไม่มีอะไรหรอกใส่มงใส่มัด โบอาแฮนค็อก ก็นั่นแหละนะครับ <laughs> คือมันเป็นสายหมัดมาแล้วอ่ะโอ้โหแล้วนี่ก็ กล่องแบบ ไม่มีเพื่อนไม่พอยังจะไม่มีกล่องอีกชีวิตนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ อึ๊บบรูคอุซบโอ้โหสายวิ่งไม่น่าได้ครับเป็นบาวแมน นั่นไงรุจิอ๋อไม่ใช่รุจิ <laughs> เห็นมันกุมหมวกไอเราก็นึกว่ารุจิอ๋อเป็นอันนั้น เป็นนามิครับนามิร่างชุดว่ายน้ำนะครับ โรบินโซโล ฮึบกล่องไม้พอครับ ผมว่าเราเริ่มดวงไม่ดีแล้วนะ เริ่มแบบลางไม่ดีแต่เราก็ได้ตั๋วมาเยอะพอสมควรนะเนี่ยโอ้โหเพชรก็เยอะด้วย ผมยังไม่ได้กดรับเลย เดี๋ยวรอกดรับทีเดียวแล้วกันนะครับ อึ๊บ จินเบชอปเปอร์โอ้โหกล่องไม้ นี่แหละเขาเรียกว่าเอ้ย รุจิอ่ะไอ้พูดถึงไปเมื่อกี้อย่าบอกนะว่าเวลร้อยน่า ไอเราก็ดวงดีจนเวลร้อยซะด้วย ผมก็ไม่ได้อยากได้เลยรุจิถ้ามาเป็นรุจิร่างวิ่งฟ้าอะไรเงี้ยก็พอทนนะแต่ตอนนั้นที่ผมเปิดไม่ได้เลยนะครับนะมันได้ดิมันได้มากี่ตัววะ2ได้ตัวเดียวหรือ2ตัววะถ้าจำไม่ผิดแล้วนะ
2,000 years later.
ตอนนี้ครับเรากดมาจน100เพชรแล้ว เราก็ยังไม่มีโอ้โหกล่องขาวโพลนมาเลยคือตอนนี้ผมยังไม่ได้แชงอีก1ตัวเลยคือตอนนี้ได้2ตัวอยู่อยากได้สัก3ตัวเพื่อให้มันจะเป็นเวลเท่าไหร่วะน่าจะจำไม่ผิดน่าจะเวล80มั้งถ้า3ตัวน่าจะเวล80เอ้ยกล่องทองว่ะ มาปลอบใจหรือเปล่าชอปเปอร์กับนามิอะทองทองเขาเรียกว่าทำท่าทำชาทำท่าทำชางแหละทำเชิงเฮ้ย32ว่ะเฮ้ยลางมันดีลางมันดี ลางมันดีไอ้น้องเอ้ยผู้แดงไม่เป็นไรพี่ไม่สนแล้วตอนนี้ <laughs> พี่แหวกแหกทุกตำราแล้วถ้าน้องแชงจะมาพี่พร้อมอ้าแขนรับเสมอมาหาพี่ด่วนๆสายวิ่งบาวแมนมันไม่น่าใช่แน่เลยว่ะโอ้โห แล้วแชงมันไม่ถือดาบอะ <laughs> ไอ้เฮ้ยสายวิ่งอีกแล้วเหรอ สายวิ่งแต่มันเป็นบาวแมนอะโอ้โหมันมีดาบ <laughs> รอบนี้มันมีดาบเคไม่เถียงรอบนี้มันมีดาบไอ้เมื่อกี้มันไม่เอาดาบมาไอ้รอบนี้เอาดาบมาแล้ว <laughs> เอาดาบมาเป็นดาบคู่ดาบขี้เลยดาบสามดาบโอ้โหแบ็กมาเรีย3ตัวในโลเดียวเป็นร่างเอ็กเฮดหมดด้วยแล้วก็มีไอตัวหลงมา1ตัวคือแบ็กมาเรียเป็นวาโดคนเดียวนะครับแต่คนอื่นเข้ามาทีมเอ็กเฮดกันหมดนะครับซึ่งตอนนี้ผมหมดตูดแล้วเหลือแต่การ์ดนะครับ ก็การ์ดเราน่าจะมีประมาณเยอะอยู่นะน่าจะ40 up นะครับเพราะว่าโอ้ตอนนี้เรามี60การ์ดบวกๆนะครับซึ่งบวกๆก็คือบวกแค่1 <laughs> ตอนนี้เรามี60การ์ดมันสุ่มได้3รอบรอบที่4จะเป็นการันตีของแชงนะก็ถ้าเราสุ่ม step up อีกสัก10รอบประมาณนี้น่าจะได้พออยู่ แต่เราก็ต้องลองเช็คนะว่าเราจะได้แชงหรือเปล่าขอผมขอตัวหนึ่งโหกล่องไม้ คือมันได้ตัวเดียวแล้วอาภูอย่าบอกนะว่าแล้วเรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อยให้มันได้อย่างนี้สิ อาภูตู้10เพชรแม่งก็ได้แต่อาภูนี่แหละอึ๊บกล่องไม้มันจะกล่องทองให้ผมตอนไหนอ่ะ ผมว่าผมไม่ได้แน่เลยว่ะการ์ดเนี่ย อึ๊บอีกทีนึง โอ้โหจินเบอูซบอึ๊บโอ้ยกล่องทองว่ะเฮ้ยมันมาว่ะเขาเรียกว่ามันเป็นรางวัลปลอบใจหรือเปล่าวะ <laughs> ทองแดงผมว่าไม่ได้ละสายหมัดด้วยโอ้โห จาบา มาผิดตู้หรือเปล่าจามาอันนี้มันตู้เช้งมึงมาผิดที่แล้วโอ้โห หมดเกลี้ยงครับอีกรอบหนึ่งคือจะได้แล้วแต่แม่งไม่ได้ <laughs> แม่งโคตรเศร้าเลย สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe นะเป็นกำลังใจต่อไปกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ see you again next video นะครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ช่องนายเดอะเบคของเรานะครับมีระบบสมัครสมาชิกกันแล้วนะครับราคาเพียงแค่20 บาทเนี่ยก็สามารถมีอีโมจิแบบเท่ๆแบบนี้ไปใช้กันแบบเฟี้ยวๆกันได้เลยนะครับนะและยังมีสิทธิพิเศษอีกมากมายนะครับด้วยราคาเพียงแค่20 บาทเท่านั้นอย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะครับ